โพดโพดแล้ว อย่าให้ป้าออนได้เว้าเด้อว่าพวกมึงเนี่ยได้แนวผู้ใดน่ะนะ ติดนิสัยมาจากไผอย่าให้ป้าออนได้เว้า เพราะว่ามันมีคนเว้าให้ป้าออนฟังอยู่เนี่ยบ่แม่นไผดอกเว้าให้ป้าออนฟังนั่นน่ะ น้องป้าออนนี่แหละเว้าให้ป้าออนฟังนั่นน่ะ แหมปากก็หาว่าโอ้ยป้าออ่างน่ะจะมารู้เรื่องหาเหวอะไรวะสั่น เรื่องเกิดนะเคยขึ้นลงขึ้นศาลได้ก็เข้าไปฟังในทรงในศาลไหมป้าออ่างก็จะตอบว่า ป้าออ่างไม่ได้เข้าไปฟังหรอก ไม่ได้เข้าไปฟังในศาลน่ะนะป้าออ่างไม่ได้เข้าไปหรอก แต่ป้าออ่างก็พอรู้ ว่าเรื่องทุกเรื่องที่พวกมึงน่ะพยายามโยนมาให้ลุงน่ะนะ มาจากคนที่ว่ามาจากคนที่ว่ามันมีคนหนุนหลังอ่ะมีคนหนุนหลังให้พวกมึงน่ะมาสงสัยลุง จนปัจจุบันเนี่ยน่ะลุงก็ตกมาเป็นจำเลยสังคมแล้วมันยังไม่สะใจพวกมึงอีกมันยังไม่สะใจพวกมึงอีกพวกมึงเนี่ย โอ้คิดว่าจะเหยียบลุงให้จมเลยใช่ไหม ป้าถามพวกมึงหน่อยไอ้สองพี่น้องสองตัวนั่นน่ะ พวกมึงเนี่ยจะไม่ให้ลุงเนี่ยมืนตาอ้าปากขึ้นมาดูเลยเหรอฮะ ถามหน่อยถามหน่อย โอ้โห พอเขาจะย้ายมาย้ายองค์ปู่มาที่ถูกต้องแล้วพวกมึงก็ออกมาดิ้นกัน แล้วพวกมึงจะออกมาดิ้นทำพระแสงอะไรกูถามมึงหน่อย บักหน้าขาว อีสางเน่าอะไรน่ะนะ จังแม่นผู้ใดได้ซื้อสางเน่าก็ได้บ่ฮู้ได้พ่อแม่พี่น้องขอเว้าในเด้อ มันอยากรับแต่มันรับไป แม้ทุกวันนี้ออกมามโนออกมาโน มาสตอบ่แหล โอ้มึงอย่าลืมมึงอย่าลืมมึงเคยเว้าจังใดไว้กับลุงพลน่ะมึงอย่าลืมเด้อสองโตพี่น้องมึงอ่ะเด้อ เวรกรรมนะใกล้สิตามกินหัวพวกมึงแล้วน่ะนะ อย่าให้ป้าได้เว้าหลายป้าแฮงเป็นคนบ่อยากเว้าให้คนปานใดเนี่ย แต่ออกมาแซะซะเหลือเกินนะอยู่ดีๆไม่ว่านะคะลุกขึ้นมาแสะคนโน้นแสะคนนี้นะคะ อีสางเน่าน่ะนะ โอ้ยน้องเงือดหลายเงือดหลาย ทุกที่เด้อป้าออนจะบอกให้ทุกที่ที่ว่ามีการก่อสร้างเขาก็ใช้กันหมดนั่นแหละปูนตานกเอ็นซี ตาเสือเนี่ยเขาก็เอามาปั้นมาก่อสร้างกันหมดนั่นแหละ ขึ้นที่ว่าใจน่ะใจเราน่ะจะนับถือไหม จะศรัทธาไหม ไอ้พวกมึงไม่ศรัทธาพวกมึงก็อยู่เมาะๆแม่ๆไม่เป็นหรือไงพวกมึงจะใจขาดตายหรือไงถามหน่อยถามหน่อย แต่ละตัวแต่ละตัวนี่ออกมาดิ้นกันจังเลยเนี่ย โอ้เงือดหลายเงือดหลาย โอ้ยเว้ามาละฮ้อนเด้พัดลมก็บ่ปินมาทางนี้เลยเดี๋ยวขออนุญาตไปพัดลมมาเป่ากันเด้อฮ้อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะเด้อเข้ามาแล้วก็ได้ มันอิจฉาแหม่มันอิจฉาลุงอิจฉาป้า มันหาว่าป้านั่นพากันย้ายมานี่มาหาว่าป้ากับลุงน่ะหนีว่าซั่น ถ้าลุงป้าว่ามั่นใจว่าตัวเอง บริสุทธิ์ ไม่ได้ผิดไม่ได้ทำอะไรผิดทำไมต้องย้ายมันว่าอย่างเงี้ยอ้าว เราบ่ได้ย้ายไปไสแล้วมาอยู่บ้านเกิดของเราซื่อๆห่างกันบ่กิโลเอง พวกมึงขึ้นฮอดแล้วสันติเฮ้อป้าออนถามแน่อันสองตัวพี่น้องน่ะขึ้นฮอดบ่ ขึ้นฮอดลุงป้าบ่ขึ้นฮอดองค์ปู่บ่ ถ้าคิดฮอดก็มาได้มาเยี่ยมมายามได้เด้อ เขาบ่ปิดกั้นดอกพวกมึงสิมาเยี่ยมเอ้ยพวกมึงสิมาเยี่ยมมายามก็มาได้เขาบ่ปิดกั้นพวกมึงดอก เพราะว่าหยังเพราะว่าพวกมึงก็เป็นมนุษย์คือกัน ขี่รถมาขี่รถมา มาเยี่ยมมายามเขานี่มาเบิ่งดูนี่หั่นเขาปลูกเขาสร้างอีหยังนั่นน่ะ อย่ามัวแต่ไปนั่งมโนมโน มาเบิ่งนี่มาเบิ่ง มาก็มา มาด้วยใจบริสุทธิ์เด้ออย่ามาหาเรื่องหาเล่าวเขาอีกเด้ ฮู้ได้ว่า บ้านเกิดลุงพลกับบ้านกกอกมันบ่คือกันเด้ พวกมึงคิดจำใส่กะลาหัวพวกมึงนำเด้อพวกมึงมาน่ะคันมันพวกมึงสิมาน่ะนะ ทั้งนี้เขาบ่ปิดกั้นดอกพวกมึงอยากมาพวกมึงก็มา เขาบ่ปิดกั้น เขาบ่ห้าม แต่ว่าพวกมึงนี่ออกมามโนกันจังเลยโอ้ยออกมามโนกันจังเลย บ่ว่าพี่บ่ว่าน้อง สิออกมาเว้าอีหยังในเมื่อใจพวกสูบ่ศรัทธาแล้วก็ปล่อยตัวก็ปล่อยให้ลุงให้ป้าเขามาปลูกมาสร้างตัว เขามาเฮ็ดมาสร้างเนี่ยก็ถูกต้องตามกฎหมาย พวกมึงปสิฮ้อนอีหยังกันแท้ เงือดหลายเงือดหลายพวกมึงนี่ พวกมึงออกมาทวงความยุติธรรมให้ลูกให้หลานพวกมึงก็เว้าไปติล่ะ พวกคนที่ว่าตะกี้แต่ก่อนน่ะ ผู้ใดน่ะที่น่าสงสัยน่ะผู้ใดที่มีพิรุธพิริธนั่นน่ะพวกมึงก็ออกมาเว้าติล่ะ อันนี้มาจ้องตั้งแต่ลุงกับป้ามาจ้องตั้งแต่ไอ้เขยกับพี่สาวของพวกมึงน่ะ เดี๋ยวไปเอาพัดลมมาเป่าก่อนฮ้อน ขออนุญาตแป๊บนึงฮ้อนหลาย เขาบ่ได้ห้ามเขาบ่ได้กั้นเส้นทางไว้ดอกอยากมากับพากันมา คันว่าคิดฮอดลุงคิดฮอดป้าคิดฮอดองค์ปู่ก็ได้มาค่ะมา ทั้งนี้ก็ยินดีต้อนรับเดี๋ยวสิหาข้าวหาน้ำให้กินดอก ถ้าบ่ฮู้จักพากันหาอยู่หากินก็ได้วะเดี๋ยวป้าออนสิหาแนวอยู่แนวกินไว้ท่าดอก พี่น้องป้องปายเอ้ย โอ้ยข่อยเงือดหลายเงือดหลายแหมเพิ่นสิย้ายองค์ปู่ไปลักษณะแบบใดแบบใดก็อย่าพากันดิ้นอย่าพากันดิ้น ได้ยินที่บ่โหนั่นน่ะ เขาจะทำพิธีอะไรเขาจะทำพิธีเขาจะไปไหว้ไปรำอะไรเรื่องของเขา แล้วพวกมึงจะไปเดือดเนื้อร้อนใจอะไรล่ะ เขาทำอะไรก็โอ้รู้สึกว่าพวกมึงเนี่ยจะร้อนกันจังเลยเนาะ จะอิจฉาเขาจังเลย เขาจะรำกี่คนกี่คนอันนี้มันก็เป็นสิทธิ์ของเขา แล้วแต่คุณ FC ของเขาที่เขาให้รำ แต่พวกมึงเนี่ยเอาออกมาเป็นประเด็นเอาออกมามโน ป้าออนคิดว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับพวกมึงเลย พวกมึงไม่มีอะไรที่จะเอาออกมาพูดพวกมึงไม่มีอะไรที่จะออกมาทำมาหาแดกกันแล้วใช่ไหมเนี่ยถามจริงๆขอถามหน่อยสองพี่น้องนั่นน่ะสองตัวนั่นน่ะ ที่ออกมาดิ้นนั่นน่ะ ไม่มีอะไรที่จะเอาออกมาทำมาหากินแล้วใช่ไหม โอ้ดึงเอาคนโน้นดึงเอาคนนี้ไปเป็นประเด็น โอ้ยเงือดหลายเงือดหลาย เงือดหลายค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาหาว่าอย่างโน้นมาหาว่าอย่างนี้ไอ้พวกนี้นะคะจัดอยู่ในจำพวกยุแยงตะแคงรั่วนะคะให้คนโน้นให้คนนี้นะคะทะเลาะกันนะคะ ที่มันออกมามโนมโนเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าใกล้วันแล้วใกล้วันแล้วที่จะได้เคลื่อนย้ายองค์ปู่นะคะ ใกล้วันแล้วที่จะได้เคลื่อนย้ายองค์ปู่นะคะตอนนี้ก็ตามที่คุณ FC นะคะได้ดูนะคะในคลิป ช่อง YouTube หลายๆช่องนะคะที่ถ่ายคลิปอยู่ที่ของลุงของป้าเนาะที่ว่าจัดเตรียมไว้นะคะจัดเตรียมไว้เพื่อที่จะ ย้ายองค์ปู่นะคะไปอยู่ณจุดนั้นเนาะ แต่พวกมันเนี่ยโหออกมาดิ้นออกมาดิ้น เท่าที่ปอนได้เข้าไปฟัง โดยเฉพาะไอ้หน้าขาวนั่นนะมันพูดเข้าป่าเข้าดง ออกมา